นาคอสมาซ้อนไว้ครับเคลียร์ creep ไป เลนที่น่าสนใจตอนนี้เป็นทางด้านส่วนของตรงนี้โอเมก้ามาป่วนนาคอสโดน wave ไปอย่างนี้ยังไงครับเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าไม่เอานะครับอุ้ยหูยซาเวบอกว่าเฮ้ยนายมาเฉยไม่ได้นายมาเฉยไม่ได้นายจะกลับไปเฉยไม่ได้นายต้องมาอยู่กับเราก่อนโอ้โหซาเวลเรียกว่าตื้อไม่เลิกครับเป็นสาวที่เรียกว่าตื้อทันที่ของโลกแล้วเก็บ first blood ไปได้โดยช้างหน้าครับอือหือแล้วยังไงครับเนี่ยเก็บเต่าต่อเต่าเสร็จกระต่ายต่อไหมกระต่ายกับเต่าไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าไม่นะครับ สองที่สิบเจ็ดวิมังกรใหญ่เกิดครับตอนนี้ เอ้าวินดีเซลโดน stun อย่างนี้ stun ต่อเนื่องสามทีติดลอสเอลเหลือขีดเดียวโดน wave กลับไปโดนไปอย่างนี้ไม่รอด wave กลับมาทางนี้โดนสาม และยังไงต่อ วินอาร์มาอย่างนี้เก็บสองหรือเปล่าเก็บโอเมก้าแล้วกด execute กระต่ายตายไปด้วยตอนนี้โอโซนเกือบตายด้วยครับเจอ wave ของเปต้าเข้าไปแต่ไม่ตายนะครับตอนนี้ แล้วยังไงครับ โอมากับโอเมก้าเจอหน้ากันในภพรักกันในป่าแล้ว wave ไปอย่างนี้ถอยกันดีกว่าไม่เอาดีกว่าแล้วตรงไงครับโอ้โห มีการซ้อนเกิดขึ้นครับ ulti มังกรมาแล้วแต่พิษก็มาเทนก็มามูสู้ไปหมดตอนนี้นาคอตายแล้วหนึ่งเทนอีกฝ่ายหนึ่งมาเทนมั่วไปแล้วตอนนี้เอ็กคาลิเบอร์ฟาดไปโอมาฆ่าโอเมก้าแล้วยังไงต่อมังกรจะมีใครเอาไหม double tap เป็นของโอมาฆ่า มากังก้าไปตอนนี้นะครับมังกรรอดไหม หลอดโซเอลมาเล็งครับมังกรมามามามังกรเสร็จเราแน่นอน โอ้โหความคีนี่มันอะไรครับเจ็ดร้อยสี่สิบสามหลอดสมเอลเคลียร์มังกรทันไหมครับตอนนี้เทนเล็งแล้วครับเทนเล็งวิ่งมาแล้วเอ็กคาลิเบอร์ฟาดไว้เปล่า เกยเกือบไปครับแต่เอ็กคาลิเบอร์ฟาดมาอดมังกรครับแล้วตรงกลางครับป้อมแตกไป แล้วเทนครับบอกว่าเอ็กคาลิเบอร์ฟาดไปไม่โดนใครนะฮะ ตอนนี้นะครับการแข่งกำลังเข้มข้นครับตอนนี้กระต่ายเล็งแล้วครับ wave ไปอย่างนี้ ปึ๊บโอ้โหสองตัวติดและอย่างนี้ครับโดน wave กลับมาไม่รอดครับสามรุมหนึ่งอย่างนี้ครับตัวตลกกลายเป็นไม่ตลกครับตอนนี้เรียบร้อยตายไปครับ เอาละครับโอเมก้าจะเอ๋เจอกับเทนครับผมมีการดันกลับหรือเปล่าดันกลับหรือเปล่าไม่ต้องกลับไม่ต้องดันกลับฟันตัวสดฟันตัวสดเอ็กคาลิเบอร์ฟาดไปฟาดสวนมาตอนนี้ยังไง เทนอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่รอดครับเฟนายฟีแดงเหลือขีดเดียวไม่รอดครับโดนหลอดสเอลเก็บไปได้ double tap ครับตอนนี้เฟมอวิทแฟร์เหลือขีดเดียวแต่ยังรอดไปได้หลอดสเอลวิ่งมาเลนกลางเอาไงดีเอาป้อมครับคนจริงยิงป้อมเก็บไปอีกป้อมนะครับได้แล้วสี่ป้อมตอนนี้สามที่ทางวีมังกรเกิดยังไม่มีใครเอาอะไรต่อนะครับ สามคนเอาเลนบนครับต้องกันแล้วครับไม่กันไม่ได้ แล้วพอทุกคนมาเอาเลนบนเอาเลนบนกันอย่างนี้ครับโอ้โหไม่ต้องถึงมือนาคอสครับเก็บกันเองครับสองศพครับโอเมก้าตายพร้อมก็ตายไปเลยแล้วป้อมบนแตกครับเมื่อป้อมบนแตกอย่างนี้หลอดเอลเก็บมังกรเนียนครับผมคนเดียวก็เก็บได้ฮะเรียบร้อยหายไปแล้วมังกร หลอดเอลอยู่ไหนหลอดซีบอกว่าคุณนายดันกลางกับบนไปเราดันล่างเองไม่เอาล่างแล้วเอาเทนอยากกินเทนมีออกเทน โอ้โหเทนนี่โดนเล่นกลางป้อมใหญ่เลยครับนี่เอากันตรงนี้เลยเหรอใจจิตใจทำด้วยอะไรครับกระต่ายตายเรียบร้อยครับผม ulti เป็นตัวของเป็นของช้างครับแล้วป้อม หน้าไม่เหลือผมโดนเก็บไปอีกป้อมหนึ่งแล้วเอาจบเลยหรือเปล่าตอนนี้ตายแล้วห้าคนจบแน่นอนครับเจ็ดนาทีห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า แปดนาทีแปดนาทีหนึ่งวิสองวิสามวิสี่วิจบแล้วครับเกมนี้